แต่สิ่งที่ทำให้เราคบกันไปรอดหรือไปถึงฝั่งจริงๆอ่ะคือการยอมรับว่าต่างคนต่างไม่ perfect
ถ้าเปรียบเรื่องความรักเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง
เปรียบความรักเป็นภูกระดึงเนี่ยระหว่างที่เราขึ้นภูกระดึงไปอ่ะ แม่งยากและแม่งเหนื่อยมากแต่ว่าระหว่างทางเราก็จะหลอกตัวเองบอกตัวเองว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็จะง่ายขึ้นผ่านตรงนี้ไปก็จะดีแล้วผ่านตรงนี้ไปก็จะโอเคแล้วแต่ความเป็นจริงคือแม่งยากและแม่งเหนื่อยตลอดทางเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วระหว่างทางมันก็มีจุดที่สนุกบ้างไม่สนุกบ้างสิ่งที่ทำให้เราไปถึงยอดได้จริงๆเลยอ่ะ
เออ
ไม่ใช่ความรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นแต่เป็นความเชื่ออย่างสุดหัวใจว่ามันจะขึ้นไปถึงยอดได้และก็เชื่ออย่างสุดหัวใจว่าข้างบนมันจะคุ้ม เปรียบกับความรักก็คือคนสองคนคบกันมันไม่ได้ง่ายอะพี่มันยากความยากเนี้ยเราก็ไม่สามารถจะคาดหวังได้ด้วยว่าอะไรเลยมันจะดีขึ้น
อืม
อะไรเลยมันจะง่ายขึ้นเพราะความจริงแล้วถ้าเราคาดหวังนั้นอ่ะเราจะผิดหวังบ่อยพอสมควรเพราะเราต่างคนไม่มีใคร perfect เราก็ไม่
อืม
perfect เขาก็ไม่ perfect
เออ
แต่สิ่งที่ทำให้เรา คบกันไปรอดหรือไปถึงฝั่งจริงๆอ่ะคือการยอมรับว่าต่างคนต่างไม่ perfect และไม่คาดหวังว่ามันจะง่ายขึ้นแค่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆและทั้งคู่